การหาค่าเฉลี่ยเกี่ยวกับเวลานะคะหกหารเจ็ดชั่วโมงสี่สิบแปดนาที เราก็จะใช้วิธีการหารสั้นค่ะหกคูณอะไรได้ใกล้เคียงเจ็ดแต่ไม่เกินเจ็ดก็คือหกคูณหนึ่งได้หกใช่ไหมคะหกคูณหนึ่งได้หกนำเจ็ดลบด้วยหกเหลือหนึ่งเราจะไม่เขียนเลขหนึ่งตัวเล็กๆไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้คือหนึ่งชั่วโมงค่ะหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีนะคะเราก็จะเอาหกสิบมาบวกให้ฝั่งนี้ค่ะหกสิบ หกสิบบวกสี่สิบแปดได้หนึ่งร้อยแปดค่ะจากนั้นนำหกมาหารหนึ่งร้อยแปดต่อค่ะหกคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบแต่ไม่เกินสิบก็คือหกคูณหนึ่งได้หกใช่ไหมคะ นำสิบลบด้วยหกเหลือสี่เขียนเลขสี่ไว้ตรงนี้ค่ะกลายเป็นสี่สิบแปดนะคะหกคูณอะไรเท่ากับสี่สิบแปดก็คือหกคูณแปดได้สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นหกหารเจ็ดชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีคำตอบก็คือหนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีนั่นเองค่ะ